หนังสือเสียง หนังสือกลางแปลง ตาฝาด โดย เหม เวชกร อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ข้าพเจ้าจะขอความวิเคราะห์จากผู้อ่านอีกหลายท่าน มันเป็นเหตุการณ์ที่ได้ประสบมาด้วยตนเอง แต่หาทราบไม่ว่าภาพที่เห็นนั้นมันเกิดจากอะไร ทั้งๆที่มีเพื่อนอีกคนหนึ่งร่วมเห็นเหตุการณ์นั้นด้วย เขาคือสมุทร ศิริไข นักเขียนที่รู้จักกันทั่วๆไป ท่านผู้นี้ก็เช่นเดียวกับข้าพเจ้า คือไม่รู้ว่าภาพที่เห็นนั้นเกิดจากอะไรแน่ วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ข้าพเจ้าถูกชวนไปเที่ยวนครนายก โดยสำนักพิมพ์เพลินจิต การไปได้จัดกันขึ้นสองสำนัก คือสำนักเพลินจิตหนึ่ง สำนักพิมพ์พาณิชย์สุภผลหนึ่ง เป็นการน่าขันมากที่ไปพักผ่อนหย่อนกายต่างจังหวัดในเวลาฝนชุก และการเที่ยวชนิดไม่รู้กาลเทศะของเรา จึงโดนฝนกระหน่ำเข้าสบายไปทั่วทุกตัวคน ทั้งยังมีการเล่นพิเศษให้แก่พวกเราบ้างเล็กๆน้อยๆ เช่นรถตกหล่มล้อหลังจมดินถึงพื้นรถหรือตัวถังนั่นแหละ เราผู้ชายทำการกู้รถจนฝนเทลงมาก็ไม่เป็นผล พวกผู้หญิงหลบเข้าร่ม เราผู้ชายต้องสำแดงเดชกู้รถอยู่กลางฝน และเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เคยอาบน้ำทั้งเครื่องพร้อมทั้งรองเท้าด้วย แต่ความสามารถชนิดขีดขีดเขียนเขียนของเราไม่สามารถจะยกล้อรถชนิดใหญ่จูคนสี่สิบกว่าให้พ้นหล่มขึ้นมาได้ รถเก๋งของอรวรรณและรถเก๋งของคุณประสิทธิ์ทรัพย์สุนทรจอดทิ้งไว้ต้นทางเข้าน้ำตกเขาอีโต้จึงไม่มีโอกาสเอามาฉุดยักษ์ใหญ่ที่ตกหล่มอยู่แถวลำธารน้ำตกได้ เราหลายคนเช่นคุณเวชกตุเลิกษ์สมุทรศิริไขข้าพเจ้าเฉลิมวุฒิคุณประสิทธิ์ทรัพย์สุนทรคุณนิยมน้องชายคุณประสิทธิ์อรวรรณพร้อมทั้งพวกที่ไปรวมสี่สิบกว่าเล่นฝนตั้งสองชั่วโมงจนมีรถสองแถวเล็กๆของชนบทนั้นมาช่วยจึงนำยักษ์ใหญ่เราขึ้นได้ แล้วกลับมาถึงจังหวัดจวนค่ำใช้แม่โขงกันหนาวแต่ไม่ไหวเสื้อผ้าเราไม่มีเปลี่ยนพอออกรถเดินทางกลับเราก็โต้ลมฝนหนาวสะท้านไปทุกรูปทุกนาม การเดินทางได้จัดเดินขบวนกันอย่างนี้ซีตรองของคุณประสิทธิ์ออกหน้าฮัสสันอรวรรณซึ่งพร้อมด้วยคุณเวศภรรยาเป็นคันกลางส่วนข้าพเจ้าอยู่คันยักษ์ใหญ่นั่งหน้ารถมีเฉลิมวุฒิสมุทรในร้อยเอกผู้หนึ่งนั่งโต้ลมกันมาแต่หัวค่ำจนตกดึกประมาณสี่หรือห้าทุ่มเราก็เข้าเขตอนุสาวรีย์หลักสี่ฝนพรำตลอดทาง ข้าพเจ้าอาจจะหลับหลับตื่นตื่นบ้างเพราะลมหนาวเราทั้งหมดจับตาดูไฟท้ายรถสองคันข้างหน้าอยู่เสมอและวิ่งรักษาระดับตลอดมา พอรถเลยอนุสาวรีย์นิดหน่อยก็เกิดสิ่งประหลาดขึ้นข้าพเจ้าเบิกตาโพลงสงสัยลูกตาและสงสัยการนั่งหลับของข้าพเจ้าคงหลับนานแล้วพอสะดุ้งตื่นก็มาเห็นภาพนั้นเข้าจึงเลยเหมาเอาเป็นสิ่งประหลาด สิ่งนั้นคือรถเก๋งขนาดใหญ่ๆเท่ากับฮัดสันรถคันนี้วิ่งตามรถสองคันของพวกเราข้างหน้าจึงเกิดเป็นรถยักษ์ใหญ่คันข้าพเจ้าตามหลังรถสามคันไปแล้ว รถคันนี้ที่ข้าพเจ้าเรียกว่าสิ่งประหลาดนั้นความจริงมันจะน่าประหลาดตรงไหนมันก็รถธรรมดาเรานี่เองจะประหลาดอะไรข้าพเจ้าเองตอนแรกก็ไม่ประหลาดใจอะไรเลยเพียงแต่นึกว่าเราอาจจะนั่งหลับแล้วรถคันที่เห็นอาจจะขอทางแล้วแซงขึ้นหน้าเราจึงเห็นดังนั้น หากเราง่วงนอนไปบ้างเราจึงลืมนึกคำนวณถึงระยะความเร็วของรถยักษ์ไปเสีย คนขับได้รักษาระดับความเร็วชนิดตาลายตามฮัดสันและซีตรองมาตลอดทางและรถคันใดเล่าจะขอแซงขึ้นมาอีกในเมื่อเราก็เร็วประดุจลมพัดอยู่แล้ว ข้อนี้ข้าพเจ้าไม่ได้นึกแต่แรกมันจึงไม่น่าประหลาดอะไร การวิ่งตามรถใหม่คันนี้เป็นไปสักสองนาทีรู้สึกว่ารถคันนั้นจะหมดกำลังลงวิ่งล้าลงทุกทีจนยักษ์ใหญ่เราจะลิ้วเข้าชนอยู่เดี๋ยวใจแล้วข้าพเจ้าใจหายก่อนอื่นข้าพเจ้าตกใจคิดว่าคนรถนั่งหลับแล้วขับรถสุ่มมาเรื่อยไม่เห็นว่าเรากำลังพุ่งจะเข้าชนท้ายเขาอยู่ในอึดใจนี้แล้วความพินาศกำลังจะมาสู่ข้าพเจ้าร้องเรียกคนรถด้วยเสียงดังพอได้ยินคนรถไม่หันหน้ามาเขารักษาหน้าที่เคร่งครัดเป็นแต่ร้องถามตอบมาว่าคุณพี่จะทำไม เมื่อข้าพเจ้ารู้ว่าเขาไม่หลับก็ยิ่งตกใจอีกว่าทำไมเขาไม่เบาเครื่องมันจะโดนกันแล้วเช่นนี้และใน สองถึงสาม วินาทีนั่นเองความประหลาดมันก็เกิดขึ้นคือรถคันที่ว่านั้นค่อยๆเลื่อนปาดเข้าไปข้างถนนเบื้องซ้ายคล้ายมันมีล้อด้านข้างอีก มันปาดเข้าไปโดยไม่ได้หักหัวเข้าไปมันทรงตัวตรงระดับแล้วมันปาดเข้าไปอย่างไรคล้ายๆใครมีมือใหญ่เท่ามหายักษ์ยกรถหลีกไปฉะนั้น แต่มันยิ่งประหลาดหนักขึ้นอีกพอยักษ์ใหญ่เราใกล้เข้าไปอีกสี่เมตรรถคันนั้นก็จางหายไปเฉยๆมันจะเป็นโดยข้าพเจ้าง่วงแล้วหลับตาลงกระนั้นหรือเป็นไปไม่ได้เหตุการณ์มันตื่นใจอยู่อย่างนั้นใครจะหลับลงได้ ข้าพเจ้าผุดลุกขึ้นยืนชะโงกหน้าไปดูโดยประหลาดใจ และขณะเดียวกันนั้นข้าพเจ้าจึงได้รู้อีกว่าเหตุการณ์นี้หาได้เห็นแต่เฉพาะข้าพเจ้าคนเดียวไม่มีสมุทรสิริไขอีกคนที่ผุดขึ้นยืนและชะโงกตัวไปดูเช่นข้าพเจ้าแต่เมื่อลดเลยความประหลาดนั้นมาแล้วไม่ยักมีใครได้พูดอะไรสมุทรสิริไขก็ไม่ได้พูดอะไรข้าพเจ้าก็ไม่ได้พูดอะไรคนรถก็นิ่งความง่วงได้หายไปดังปลิดทิ้งนั่งฉงนสนเท่มาตลอดทางใจมันนึกอยู่แต่ว่าภาพที่เห็นนั้นต้องเกิดจากความง่วงนอนแน่ๆมันรัวๆรางๆอย่างไรพิกล ในสุดท้ายความประหลาดมันก็เกิดขึ้นอีกเมื่อรถเรามาถึงยังพระนครแล้วยังเหลือแต่ข้าพเจ้าหนึ่งสมุดหนึ่งเฉลิมวุฒิหนึ่งภรรยาข้าพเจ้าหนึ่งน้องสาวข้าพเจ้าหนึ่ง ในตอนนี้สมุดเป็นคนพูดขึ้นมาว่าเขาเห็นรถประหลาดคันนั้นและมันลงเอยด้วยประการที่เล่ามาแล้วทุกคนหัวเราะว่าสมุดง่วงนอนตาฝาดข้าพเจ้าจึงร้องบอกรับรองว่าได้เห็นภาพนั้นจริงๆตรงกับสมุดทุกคนจึงหยุดหัวเราะเริ่มสนใจ คนรถรับรองว่าไม่เคยมีรถคันใดแซงขึ้นหน้าเลยตลอดทางคำนี้เองที่ทำให้เราประหลาดใจกันขึ้นอีกข้าพเจ้าจึงถามเขาว่าตอนที่ข้าพเจ้าตะโกนเรียกเขานั้นคือว่ามันจะชนกันอยู่รอมร่อแล้วเขากลับว่าเอ๊ะผมไม่เห็นมีรถอย่างว่านั่นเลยมันก็มีฮัดสันและซีตรองสองคันนั่นเองเมื่อคุณเรียกผมผมก็ถามว่าทำไมแล้วคุณก็นิ่งไปผมเลยไม่รู้เรื่องทุกคนในรถก็พากันว่าเขาไม่เห็นรถคันที่ว่าเลยเขาทั้งหมดอาจจะหลับไปบ้างแต่ก็ไม่หลับตลอดทางหลับหลับตื่นตื่นถ้าผิดตาก็คงเห็นแต่บางคนรับรองเด็ดขาดว่าเขาไม่เห็นเลยและไม่ได้หลับตลอดเวลาสำหรับข้าพเจ้าให้น้ำหนักแก่คนรถมากกว่าใครๆเพราะถ้าเขาหลับรถก็คว่ำไปแล้วเขาไม่หลับอย่างแน่แน่แต่เขาก็รับรองว่าตลอดทางไม่มีรถคันใดสามารถแซงทางขึ้นมาได้เลยเขาจับตาดูเก๋งสองคันข้างหน้ามาตลอดทางตั้งแต่นครนายกจนถึงกรุงเทพ ไม่มีใครขอทางหรือแทรกมาอยู่หน้าอีกทั้งจะมีรถคันใดเลี้ยวมาจากถนนซอยก็ไม่มีทั้งนั้น เรื่องมันเป็นเช่นนี้ทั้งข้าพเจ้าและสมุดยังแปลไม่ออกว่าเป็นอะไรเพราะเรายังมีธาตุตาฝาดปนอยู่บ้างมันมีความง่วงเจือปนจึงไม่อยากจะพูดว่าสิ่งที่เห็นนั้นอะไรแน่แต่ที่เห็นมานั้นเป็นไปตามที่เล่าให้ฟังมาโดยแท้จริงเพราะยังดีอีกมากที่คนรถไม่เห็นดังเราเห็นถ้าเขาเห็นดังนั้นเขาจะหักพวงมาลัยหลบรถยักษ์ก็จะชนต้นไม้หรือตกถนนคว่ำไปเลยเหตุการณ์อันนี้ขอให้ท่านผู้อ่านวิเคราะห์ด้วย ตาฝาดตีพิมพ์ครั้งแรกในปาริชาติปีที่หนึ่งเล่มสี่ปักหลังตุลาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ขอได้รับคำขอบคุณจากหนังสือกลางแปลง หากรับชมรับฟังแล้วชอบใจช่วยทิ้งคอมเมนต์สั้นๆไว้ปั้นกำลังใจให้แก่ในหนังด้วยนะครับ ติดตามผลงานหนังสือกลางแปลงได้ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม ตามลิงก์ในคำบรรยายใต้คลิป หรือทางแฟนเพจหนังสือกลางแปลง แล้วพบกันในผลงานเรื่องหน้าสำหรับวันนี้นายหนังต้องขอตัวไปก่อนไปแล้วครับบ๊ายบาย